มีคำถามว่า บียอนด์โปรตีนดีพลัสให้กรดอะมิโนจำเป็นและ BCAA ครบถ้วนหรือไม่ ตอบว่า บียอนด์โปรตีนดีพลัสให้กรดอะมิโนครบถ้วน โดยมีกรดอะมิโนจำเป็น Essential Amino Acid ครบทั้ง 9 ชนิด ซึ่งร่างกายสร้างเองไม่ได้ จำเป็นต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น ได้แก่ ฮิสทิดีน ฟีนิลอะลานีน เมไทโอนีน ไลซีน ทรีโอนีน ทริปโตเฟน รวมไปถึง แอลลูซีน แอลไอโซลูซีน และแอลวาลีน ซึ่งเป็น BCAA Branched Chain Amino Acid กรดอะมิโนจำเป็น 3 ชนิด ครบพร้อมดูแลกล้ามเนื้อช่วยสร้างซ่อมแซมให้พลังงาน ลดการอ่อนล้าของกล้ามเนื้อโดยตรง